เด้ออัน มื้อนี้มาดำนาซอยหมู่ยายน้อยเด้อต่อยตาเป่าแต่ว่าเจ้าของยังบ่ทันได้ลงดำอยู่ลงดำขึ้นมาถ่ายรูป
โอ้ไม่ซื้อบ่ได้ลงก่อนแม่นบ่
เออจั่งค่อยไปลง
เฮามีซื้อแล้วเฮาก็ลงซื้อ
อันมีซื้อแล้วได้เคยลงแล้วได้ปีกายก็ลงแล้วบ่แม่นบ่จี
ก็ลงอยู่หากแต่เฮาบ่ได้สแกนหน้า
เออ
เฮาก็บ่ได้สแกน
บอกที่เลินเด้อคันเห็นมันบ่เห็นมันดอกมันอยู่แต่ในห้องบ่ในห้องมันก็ไปทางอื่น
ลงดำนี่แล้วก็กินข้าว
ก็ยังไม่ให้ไปสแกนหรอวะ ให้แต่ว่าตัวอีดำมาได้แล้วจะไปกินข้าวนะบ่าว
นี่เด้
ฮะ
ดำบ่นี่แม่นแล้ว
นี่นะสิกินข้าว ห่วยบ่ทันกินข้าวเช้า
บ่
ปาติโท สิคุ้มคักแต่เผาดำเผาดำมันแล้วพอกินข้าวบ่นี้บ่เอาบ่คุกบ่เอามันบ่
บ่
คันอยากมันค่อยสาดเอาอีกคันมันเด้
มันบ่ค่อยได้ดอกมันแห้งโพด
เออกะซั่นก็บ่ต้องเอา เอาตัวมันสิได้นี่แหละนี่แหละดำโอ้ยทางใต้เพิ่นโลมดีคักเลยแหละทางเทิงมันอยากแก่นแน่จ้ะ
แต่ว่าวางนี่สิได้บ่คันบ่ตกมานี่แห้งบ่เลย
บ่ โอ้นี่เด้เขามีน้ำสาสูบบ่แล้ว สูบพดเอาเลยแล้ว น้ำสาอยู่ใกล้ๆนี่คันเพิ่นเฮ็ดเอาอีหลีได้หมดแหละ
โอ้ยก็ถูกทุกปีเลยนี่แต่ว่าเขาสูบมาตั้งไว้อยู่นี่ก็สูบ
เออเขาก็สูบใส่ของเขาซุปีแหละบ่ซั่นบ่ได้ เพิ่นมานี่ก็น้ำแช่แช่แล้วก็บ่แช่ก็ สูบน้ำเอา
เอาเครื่องสูบมาไว้นะเว้ยเอาเครื่องสูบมาไว้เนี่ยสูบให้สูบบ่เป็น
อืม เอาเครื่องสูบมาไว้ก็สูบน้ำในสระสระใหญ่บ่ผมขาดน้ำหลายอยู่แล้วแหละ สูบได้เลย
บ่ได้สูบของเขาดอก
บ่สูบของเขาสูบของไผ
นี่ดิมันออก
สูบอ้อยวะสูบป้าอ้อย
โอ้บ่ โอ้สูบป้าอ้อยเขาให้นี่นะ
เออปลาอ้อยไว้ตกไว้ออกก็มีเต็ม
โอ้เออเออ ดีว่าซั่นมันยาฆ่าหญ้ามันก็สิจืดจางเบิดแล้ววะ บ่จืดจางยามาเอากำใส่หูนั่นได้เว้ย <laughs> กำใส่เกี้ยนอีกเด้อเว้ย
ตายหมดอีก
<laughs> เพราะว่าถ้าสูมาคือน้องน้ำน้องนั่นบ่ได้เด้ คือ
อยู่บ่จิ๋ว
น้องบ้านสุขไส้บ่ได้เด้
อันนี้พากันนั่งอาบนั่งซักเสื้อก็เซลซะอยู่
เออ บ่ย้านเขาใต้นะยานั่นพาให้เขาใต้ก็ได้เด้ยาฆ่าหญ้าอ้อยนั่น เพียงสั่นตัว สี่นาทีสี่นาทีมื้อนี้สิได้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคนดำนาสี่นาทีเด้อจ้าเด้อ
โอ้
สี่นาทีก็ได้อยู่จ้านี่ดำนาโลมๆเด้อนี่มื้อนี้โลมกว่าเมื่อวานเมื่อวานแกนไว้น้ำก็หลายย่างแต่น้ำก็พอแห้ง
ได้
บัดน้ำหลายกาขาคืบก็ดำมาแต่โคกๆคือกันแต่น้ำจงไว้แล้วน้ำเพียงหัวเข่าเลยหัวเข่า จงน้ำไว้เป็นสระอยู่นั่นแล้ว นายังอยู่ราคา ร้อยตารางวาแล้วว่าสิแล้วบ่มื้อนี้ งานหนึ่งนี่ ต้องแล้วแหละมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาให้แล้วยายน้อยเจ้าของนาว่า <laughs> เจ้าของนา เจ้าของนาดำนาสิตั้งใจให้แล้วเด้อมื้อนี้เด้อ อืม อืมทางนี้ก็มีรถไปมาเด้อเนี่ยมีฮอดรถตุกๆเด้อนั่นมาผ่านนาจ้ะน่ะมีรถตุกๆเกษตร เขาก็ไปนาเขาจ้ามีรถเกษตรนำ ไปนาเขาเลย แล้วเลาะสระใหญ่มันมีคูสระใหญ่จ้ะข้างหน้านี่ และมื้อนี้ก็มีคนมาดำนาสี่คน แต่ว่าถ่ายรูปได้แค่สามคน คนหนึ่งบ่มีกล้องก็เลยโอ้บ่มีขาตั้งกล้องก็ถือเอาจ้ะ อ้าวส่ำนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า